เอาละนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมที่ Y Channel อีกเช่นเคยนะครับผมโอ้พูดเร็วลิ้นพัน <laughs> โอเค ทุกคนก็น่าจะเห็นตามปกคลิปและชื่อคลิปกันแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นลอเรียลใน rank Supreme 55 ดาวกันนั่นเองนะครับผมว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะใน rank ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมกับตัวที่เป็นแบบว่าไม่ติด meta นะฮะก็แต่ตัวมันก็เก่งนะลอเรียลเนี่ยนะครับผมถ้าอยู่ในมือคนที่เล่นเป็นเนาะแล้วทำไมมือกูมันอยู่นิ่งๆไม่ได้วะเนี่ยเฮ้ยอยู่นิ่งๆดิโอเค เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการกดโซโล่ไปเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ แต่ว่าอันนี้มันก็1 ทุ่มแล้วเนาะ มันก็จะแบบว่ามีให้เลือกเลนเลือกตำแหน่งนะฮะ มาดูกันว่าเราจะได้กลางหรือเปล่านะครับทุกคน โอ้โหฟาร์มป่า what the fuck เฮ้ยนายเราขอแลกได้เปล่านายเล่น fighter โคตรเยอะเลยนายไม่มี mage เลยอะเราขอได้เปล่าโอ้โหปฏิเสธ
A few moments later.
มึงเป็นเงี้ยอะไรกับฟาร์มป่ากูวะเนี่ยโอ้ย
Moments later.
ขอ mage นะตอนเนี้ย mage นะ mage โอ้โหฟาร์มป่าโอ้ยกูอยากออกจากป่าแล้วป่าออกจากกูทีฟาร์มป่า <laughs> ฟาร์มป่าอีกแล้วเหรอเนี่ย โอเคไหนๆระบบเกมมันก็เลือกป่าให้เราแล้วนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาลอเรียวเข้าป่ากันไปเลยนะฮะ เอาไอ้ป่ามันระเบิดไปเลย 2 1 ป่าแป๊บ
สวัสดีครับ
นี่ <laughs> อันนี้เรากดโซโล่มานะครับทุกคนอาจจะโดนด่าพระบิดาได้เลยนะฮะอย่างนี้ <laughs> เราเลี้ยวป่าไวโอเลตทวงแล้วจังหวะนี้เริ่มที่จะทักท้วงกับ meta ใหม่ของเรานะฮะ <laughs> ทำไมเราเลี้ยวป่าไม่ได้กันเหรอ โอเคฮะก็เข้าไปสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเริ่มปรับกราฟิกแล้วนี่ว่าโอเคไม่เป็นไรนะฮะอย่างนี้ก็เล่นได้เหมือนกันแต่ว่าตัวมันดูจืดๆยังไงไม่รู้อะโอเคฮะจังหวะนี้เราก็ฟาไปก่อนนะฮะไม่ต้องรีบโอ้ยจังหวะนี้มาหลอดปาดบอลไปส่งลูกใคร โอ้ยโอ้ยเอนโซเกี่ยวเอนโซเกี่ยวเอนโซเกี่ยว เดี๋ยวขอแท็กกลางหน่อยละกัน ไหนๆก็เดินมาขนาดนี้แล้ว เอ้ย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 โอ้โหโอ้โหแล้วแบบยกรัวจัดเลยฮะแล้วเขา flicker ไป2ตัวเลยจังหวะนี้ถือว่าคุ้มนะเวล4ปะเนี่ยน่าจะ4อยู่เพื่อนแท็กคีปเกิน โอเค อ้าว อ้าวเอลซู เอลซูคิดว่าจะรอดหรือเปล่าเอลซู จะไปไหนล่ะลูก เรียบร้อย first blood นะฮะแล้วจังหวะนี้ ลมแล้วน่าจะสู่ขิดหรือเปล่าสู่ขิดจริง โอเค เราไม่มี ulti นะแล้วก็ เราเล่นตอนที่มี ulti ดีกว่านะฮะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง นะจ๊ะ เอาได้นะอย่างงี้ เฮ้ยโอ้โหแล้วเทนมันเจียนตายฮะแต่ skill เราไม่มี mana ไม่มีเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าเราไม่มี buff ฟ้านะฮะถ้ามี buff ฟ้ามันก็จะแบบว่ามีลด skill ไอ้มีลด cooldown นะฮะ 20% แต่วันนี้เราอยู่กับ dark เราเอา dark ดีกว่านะฮะ หยาน อยากได้หรือเปล่า อยากได้ก็เข้ามาแล้วเอ้า mana หมดโอ้โห <laughs> ขนาดแบบว่ามี buff ฟ้าแล้ว mana ยังแบบว่าเพิ่มไม่ทันอะโอเคฮะเราก็ฟาร์มไปก่อนนะฟาร์มแบบว่าให้ลงป่ากันไปข้างเลย แล้วข้างล่างคือเหมือนเขามีประเด็นกัน เราอยากมาแจมจังเลยจ้าเอ๋ลูเมียจ๋า พี่แค่เดินผ่าน พี่แค่เดินทางผ่านทางนี้เฉยๆ <laughs> เฮ้ยจะพูดอะไรลิ้นพันไปหมดแล้วฉันก็แค่มาสค์ไรเดอร์ที่เดินผ่านทางนี้มาเฉยๆมันต้องพูดอย่างนี้ดิ <laughs> กราฟิกแบบว่า เปิดไม่เต็มแล้วมันไม่สวยเลย ภาพจืดมากแต่ไม่เป็นไรฮะ เฮ้ยโอ้โหไอเราก็นึกว่าจะยิงมาทางนี้ไม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วเทนเอ้ยเรียบร้อยฮะ เทนโดนมาหลอดย่ำกระหม่อม mana เราหมด เอ้ยไม่ใช่ mana เราหมด buff ฟ้าเราหมด ขอย้ายกลับไปเอา buff ฟ้าแป๊บ เดี๋ยวลูเมียเขาจะมาเคลียร์ wave กลางนะครับผมโอเคไม่น่าจะมาแล้วหยานมา จ๋าเอ๋ลูเมียจ๋าพี่มาแล้วจ้ะ โอ้ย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  อ้าวอย่างนี้ไม่รอดนะครับหนู ไม่รอดนะครับหนูถึงหนูจะกดแข็งไปยังไงหนูก็ไม่รอดนะครับบ๊ายบายเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเทนจะใส่พี่นะน้องจะใส่พี่อย่าเอ้ย ตายแน่เลยว่ะเฮ้ยตายได้นะกูตายได้นะกูยังไม่ตายว่ะ <laughs> กูรอดได้ไงวะเนี่ย โอเคถือว่าทำบุญมาเยอะ <laughs> อยากได้ป้อมกลางจังเลยโอ้ย
Ally has been defeated.
ตีลูเมียได้แบบว่าถ้าเลือดน้อยๆนี่ก็น่ากลัวนะ <laughs> หยาน โอ้โหหยานนายจะทำแบบนี้เราชิ่งไม่ได้นะ นายจะไปไหนอะ เลือดเอ้ย เอ้ยเอ้ยตายเอื้อเรียบร้อยเอ้า อันนี้เขาเรียกคนห้าวนะครับทุกคนเฮ้ยไม่น่าไปเอามันในป้อมเลย โถ่เอ้ยน่าจะรอมี buff ฟ้าก่อนแล้วค่อยเอาไอ้เพื่อนเรากด punish ไปแล้วอะ เรากด punish ไปแล้วอะแต่เราก็อยากได้อยู่นะ เฮ้ยแล้วเราได้ด้วยไงประเด็นแล้วเคนตายนะครับเดินอย่างนี้ เอ้ยแล้วเราก็ตายฮะโอ้มันคุ้มมาดิอะโอเคถือว่าได้อยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่นอเมริกาใจเย็น <laughs> คุณนายไม่รอเราเลยอ่ะคุณนายต้องรอป่านะ พระเอกมาจนได้นี่แน่ ทำไมฝั่งเขาถอยหมดเลยวะ ไฟ15 วิเกิดโอเค ขอมาขอ dark เอ้ยไม่ใช่ขอ buff ฟ้าก่อน <laughs> dark ที่ไหนกันล่ะปะโถ เอ้ยพวกนายเจ้าเลยเหรอเรากด punish ไปอีกแล้วอ่ะ พวกนายเจ้าได้เปล่า หยานมาเนี่ยดูทรงแล้ว เฮ้ย โอเคยังได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ นายหยานให้วันนี้ อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจคิดจังไหนล่ะให้อ้ายไปส่งบ้านบอ เอาไปไหนแล้ววะ เอ้ยอันนี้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 มาเยอะเราอะมาคนเดียวก็พอแล้วมั้งคนเดียวก็พอแล้วมั้ง มาดิมาดิมาดิเดี๋ยวรอ skill 2 cooldown โอเคมาเลยมาเลยมาเลยมีคลิปให้ต่อไหมโอเคมีคลิปต่อด้วยตายนะครับอย่างนี้บอกเลยว่าตายนะครับโอ้โหถ้ามีล้างนะ เอ้ยใครตายใครตายเอาดีใครตายใครตายกูไม่ตายอ่ะเอาดิเอาดิกูไม่ตายอ่ะมาดิมาดิเอายิงไรยิงไรเอลซูยิงไรเอาแอดซิป <laughs> โอ้โห โอเคเดี๋ยวเราปล่อย ข้างล่างนะฮะ เดี๋ยวให้ Dark Slayer เคลียร์ wave ล่างไปแล้วก็เคลียร์บนไปฮะ เฮ้ยหยานมันเอาอีกแล้ว เฮ้ยหยานมัน shutdown หยานมันเอาอีกแล้วโอเคหยานตายฮะเราหลบพุ่งไม่โดนไง โอเคยังได้อยู่ถือว่าได้อยู่เฮ้ยจะตายเทียมันจะตายโอเคได้อยู่ได้อยู่สวยงามสวยงามใจเย็นเพื่อนใจเย็นเลือดเราไม่มีแล้วอะ แต่ buff ฟ้าเขาก็มี buff ฟ้าเขาเกิดฮะอย่างนี้มันน่าโอ้โหฉีแต่อย่าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วกลับไปเอาอยู่บ้านก็ได้วะ เฮ้ยเสียเวลาเดินกลับมาบ้านเนี่ยเฮ้ย แล้วฝั่งเรามันจะเอาหมดทุกอย่างเลยไม่ได้นะเฮ้ยพวกเองต้องเหลือไว้ให้ฝั่งตรงข้ามด้วยดิ <laughs> พวกเองจะเอาหมดอย่างนี้มันบ่ใช่เด้ มันบ่ใช่เด้มันบ่ใช่เด้ โอเคเอาก้าวโอเค <laughs> เดินมาทำไมเนี่ย โอ้ยโอ้ยลูเมีย บนน่ะไม่มีใครกันหน่อยเหรอ เดี๋ยว Dark จะเกิดนะเพื่อนเรารอเอา Dark ก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวให้ตัวมันเดินแหลมมาทางนี้ดีกว่าไหม แล้วเราก็ค่อยลุมระยำมัน จะมีตัวเดินมาหรือเปล่าเนี่ย รอฮะรอ โอ้ยไอ้นี่มันรู้มากไอ้นี่มัน hack map <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยพวกแรงสูงๆนี่พวกเองนี่ก็แบบว่าฮาคีสังเกตแบบว่าแรงเกินอะ ฮาคีสังเกตเทพเกินอะวัยรุ่นไอ้จังมาดิเหมือนหยานเขาอยู่คนเดียวฮะ แต่เราขอ buff ฟ้าก่อนได้ไหม <laughs> แต่ขอ buff ฟ้าก่อนได้ไหมอะเพื่อน ใจเย็นนะ เราจะเอา dark ก่อนไหม เฮ้ยบาลอดมันโดดเข้ามาแล้ว บาลอดถอยมาก่อน เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้แล้วตอนไหนมันจะตายวะเนี่ย โอเค มาแล้ว ตึมตื้อเอ้ยโอ้โหเฉียดหน้าไปทีนึงเฮ้ยทำอะไรเพื่อนเราอะทำอะไรเพื่อนเราอะ เอาตายไปหนึ่งฮะมีคน damage เอ้ยเอ้ยเออมันกระแทกโอ้โห ค่ะ มึงจะดึงกูเข้าไปเล่นในบ้านเลยไหม เอ้ยพวกเราจะตายห่ากันหมดถอย เอ้าคิกซี่โดนจับจังหวะนี้วิ่งเร็วๆวิ่งยาวๆแล้วก็เรียบร้อยเป็นเอสของเอนโซเอาละเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับน้องๆ <laughs> มันเราจะแพ้เลยฮะ เอ้ยยัง เดี๋ยว Dark Slayer จะปล่อยกลางฮะเขาน่าจะดันต่อไม่ได้แล้วแหละเอ้ยปล่อยบนปล่อยบนโอเคปล่อยบนดีกว่าเราน่าจะปล่อยล่างดีกว่านะเมื่อกี้ไม่ปล่อยบนนะถูกละ เอาพี่เล่นหมดนะพี่เล่นหมดนะ พี่เล่นหมดนะพี่เล่นหมดนะพี่ไม่สนแท้งนะพี่เอาหมดนะ มีใครมาเปล่ามีใครมาพี่ก็ไม่อยู่นะ <laughs> ไม่อยู่เหมือนกันเราเฮ้ย โอเคบัฟฟ้ายังอยู่ฮะ คือเราไม่ได้เอาพิริฟายมามันก็ค่อนข้างจะเล่นยากอยู่นะเพราะว่าถ้าเอนโซจับเราได้นี่ก็คือตายกับตายอะ โอ้ยเอลสูมึงก็ยิงแม่นเกินอะบางที ทั้งเอลสูทั้งลูเมีย เฮ้ยไปมาหลอดช็อกจังหวะนี้ เอลสู ตายนะครับเข้ามาอย่างนี้ อ้าวแล้วแท้งคุณก็ตายนะครับคุณจะเอายังไงกับผมเอ่ย Dark เกิดแล้ว ลุมระยำ Dark ก่อน โอ้ย ลูเมียนี่มันก็เปิดอติดีกันจังเลย อุ้ย Dark จะตีเราตายว่ะ รวยแล้ว เอ้ยอยากจะตายเอ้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 ยตายจริงแล้ว Dark ก็โดนแย่งด้วยแต่ฝั่งเรายังได้อยู่ ฝั่งเราได้อยู่ฝั่งเราได้อยู่ไอ้ปลอดปาบสวยงามเหลือแทงตัวเดียวเหลือแทงตัวเดียวแล้ว wave ล่างเราดันฮะ wave ล่างเราดันจบล่างเลยเพื่อน นี่เป็นไงมันเป็นข้อดีของการปล่อย Dark ไว้ข้างล่างนะฮะนี่เป็นไง เมื่อกี้กูปล่อย Dark ล่างหรือบนวะเอ้ยปล่อยบนปล่อยบนโอเคปล่อยบนดีกว่า น่าจะบนนะ <laughs> จบแล้วนะครับทุกคน อ่ะ แต่ว่า เราเลี้ยวป่าก็ เนาะ <laughs> ทีมแบก โอเค ชนะนะครับผม ถือว่าเล่นยากอยู่นะถ้าแบบว่าจะให้ดีนะครับแนะนำกดกับเพื่อนดีกว่านะครับ อย่าหากด solo rank เลยมันเล่นยากนะครับ <laughs> โอเคก็ MVP ยังไม่ต้องสืบนะครับว่าของใคร สกอร์เกมนี้นะฮะก็ฆ่าไป 8 ตายไป 4 แล้วก็ assist ไปอีก 12 นะฮะก็ MVP อยู่ที่ 11.2 ถือว่าเยอะอยู่นะโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะได้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมจะพูดเร็วไปทำไมเนี่ย โอเคนะครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ไปดิปิดกล้องดิปิ้ว